มีกังหันด้วยนะ
ตอนนี้อยู่เขายายเที่ยงนะคะ มาปั่นจักรยานกันค่ะ ปั่นจักรยานชมวิวแล้วดูวิวซะก่อน นะคะแล้วก็มาปั่นจักรยานชมวิวกัน จักรยานเช่าแค่40 บาท มีกังหันด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูว่า กังหันที่ใหญ่ที่สุดในภาค ตะวันออกเฉียงเหนือเป็นยังไง ถึงจุดเส้นชัยหรือยังคะ
Lost in the crowd, screaming these words out loud. One day I'll be something, lost till I'm found, screaming my truth out now. One day I'll be something.